สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่กลุ่มที่ 5 นะครับ จะมานำเสนอเรื่องวิกฤตการณ์อุทกภัยครับ ซึ่งเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 นะครับ ซึ่งปัจจุบันหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยต้องรับมือกับปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นบ่อยขึ้นและมีความรุนแรงมากกว่าเดิมนะครับ อุทกภัยส่งผลกระทบต่อคนเศรษฐกิจ และก็วิถีชีวิตของสังคมนะครับ การนำเสนอครั้งนี้จะอธิบายถึงเหตุผลและสถานการณ์ รวมถึงผลกระทบและแนวทางแก้ไข เพื่อให้เข้าใจปัญหาอย่างรอบด้านมากขึ้นครับ
อุทกภัยคือสถานการณ์ที่ปริมาณน้ำมากเกินกว่าระบบระบายน้ำจะรองรับได้ ทำให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ต่างๆ เช่น บ้านเรือน ถนน โรงเรียน และพื้นที่เกษตร อุทกภัยเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นได้บ่อยที่สุดในโลก และยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นจากภาวะโลกร้อน ทำให้หลายพื้นที่เสี่ยงต่อการวางแผนผิดพลาด และไม่สามารถรับมือได้ทันเวลา
สาเหตุจากธรรมชาติ ได้แก่ พายุโซนร้อนที่ทำให้ฝนตกหนักต่อเนื่อง มรสุมที่นำความชื้นจำนวนมากเข้าสู่ประเทศไทย และน้ำทะเลหนุนในบริเวณลุ่มต่ำ นอกจากนี้ปรากฏการณ์ลานีญายังทำให้เกิดฝนตกในปริมาณมากผิดปกติ เมื่อฝนตกหนักในระยะเวลาอันสั้น ก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันโดยไม่ทันตั้งตัว
กิจกรรมของมนุษย์ก็มีบทบาทสำคัญ เช่น การตัดไม้ทำลายป่าที่ทำให้ไม่มีต้นไม้คอยดูดซับน้ำ การถมคลองหรือพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อนำไปสร้างอาคาร การทิ้งขยะลงท่อระบายน้ำจนเกิดการอุดตัน รวมถึงการขยายเมืองโดยไม่มีการวางผังเมืองที่เหมาะสม ปัญหาโลกร้อนจากก๊าซเรือนกระจกก็ทำให้เกิดฝนตกบ่อยขึ้นและคาดการณ์ได้ยากกว่าเดิม
ภาพรวมของสถานการณ์เมื่อเกิดอุทกภัยนะครับ เมื่อเกิดอุทกภัยจะพบว่าแม่น้ำและคลองหลายสายมีระดับน้ำสูงขึ้นจนเข้าท่วมชุมชน พื้นที่ลุ่มต่ำ เช่น บ้านเรือน ริมคลอง ถนนในเมือง และไร่นา ทั้งหมดจะถูกท่วมในระยะเวลาอันสั้น การสัญจรเป็นไปได้อย่างยากลำบาก บางพื้นที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ทำให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบาก โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนหรือพื้นที่ห่างไกล
ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ประชาชนบางส่วนต้องอพยพไปยังศูนย์พักพิง น้ำขังเป็นเวลานานทำให้เกิดปัญหาสุขภาพ เช่น โรคผิวหนัง โรคน้ำกัดเท้า และน้ำไม่สะอาด การขาดน้ำดื่มที่ปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่พบได้ทั่วไป นอกจากนี้หลังน้ำลดมักมีขยะเศษวัสดุและตะกอนโคลนจำนวนมาก ทำให้ชุมชนต้องใช้เวลานานในการฟื้นฟูสภาพกลับสู่ปกติครับ
อุทกภัยสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง พื้นที่การเกษตรเสียหาย ทำให้ผลผลิตลดลง โรงงานบางแห่งต้องหยุดทำงานเนื่องจากน้ำท่วม ทำให้คนงานขาดรายได้ รัฐบาลต้องใช้งบประมาณจำนวนมากไปกับการซ่อมแซมถนน สะพาน ระบบไฟฟ้า และเขื่อน นอกจากนี้ในด้านสังคม ผู้คนต้องย้ายที่อยู่อาศัย การเดินทางไปโรงเรียนหรือที่ทำงานถูกจำกัด และชุมชนเกิดความเครียดและความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นครับผม
แนวทางการแก้ไขปัญหาในระยะยาวนะครับ การฟื้นฟูป่าไม้ การสร้างพื้นที่รับน้ำ เช่น แก้มลิง การพัฒนาระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมทั้งวางผังเมืองอย่างเหมาะสม เพื่อลดพื้นที่เสี่ยง ส่วนในระยะสั้นนะครับ ควรมีระบบแจ้งเตือนล่วงหน้า การเตรียมถุงยังชีพ และการเปิดศูนย์พักพิงที่ปลอดภัย การร่วมมือกันระหว่างรัฐและชุมชนมีความสำคัญอย่างยิ่ง สุดท้ายนี้เราหวังว่าการนำเสนอในครั้งนี้จะช่วยทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการรับมืออุทกภัยนะครับ ขอบคุณครับ